เล็งรอครับ ว่าไงเพื่อน เปลี่ยนปืนไหม โอเคมา
Care package available.
ว่าไงพี่ ว่าไงพี่น้อง สุดยอด ยิงเพลินเกินห้ามใจ แม้ว่า reload ช้าไปหน่อย แต่ก็โอเคครับยิงได้อยู่ ว่าไงครับ ว่าไงครับ โอ้ย reload ก่อน สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอย่างผม gongza วันนี้อยู่กันในเกม Call of Duty Black Ops Cold War กันอีกแล้วนะครับอย่างที่พูดกันไว้ครับ ลูกซองฮะเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เรียกได้ว่าผมก็เล่นจนเลเวลเต็มนะฮะบอกเลยว่าเล่นจากโหมดซอมบี้นะครับผมโอเค มันเป็นปืน secondary นะครับไม่ใช่ปืนหลักนะฮะโอเค วันนี้ก็เล่นปืนลูกซองกันดีกว่าสำหรับ Street Sweeper นะครับก็เป็นปืนลูกซองกระบอกที่ 3 เลยนะสำหรับCall of Duty Black Ops Cold War นั่นเองนะครับผมนี่ก็ผมก็ไปนั่งเก็บเวลจนเต็มแล้วนะฮะนี่แต่งปืนหน่อยนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่นลูกซองเท่าไหร่นะครับผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะอันนี้คือไปเล่นในโหมดของ อะไรนะโหมดซอมบี้นะครับเลยไปเก็บเลเวลมาค่อนข้างไวนะครับ ก็ลูกซองนี่ผมว่ามันคงไม่มีใครเล่นที่แบบเน้นไปเล็งยิงหรอกครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็อยากแต่งอะเท่ๆแต่ว่าแต่งอะไรดีฮะ <laughs> แต่งอะไรดีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แต่งลูกซองเป็นมากมายแต่ว่าแต่งประมาณนี้แหละเน้นคล่องตัวเน้นสไลด์ยิงนะครับโอเค ไปลุยกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนในลูกซองนี่ผมว่าต้องเล่นแบบใกล้ๆนะ <laughs> แบบไกลๆคงไม่ไหวนะครับวันนี้เล่น2ด่านครับ Nuketown กับ Apocalypse ไป Nuketown ก่อนแล้วกัน มาครับผมลุยกันกับด่าน Nuketown Domination ครับผม นะน่าจะเป็นโหมดที่เหมาะกับลูกซองอยู่เหมาะไหมมา โหดูดีครับผม ผมว่าสีมันสวยเอ้ยผมว่าไม่ได้สีสวยดีผมว่าแม็กมันสวยดีนะ อันนี้ผมใส่ในแม็กเป็นแม็กแบบเรียกว่าเป็นแม็กกระสุนเยอะนะครับ แม้ว่าอาจจะ reload ช้าไปหน่อย reload ช้ามากนะทุกคน ดูนะครับตอน reload นะ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรช้า มันมี perk reload ไวด้วยนะ <laughs> แค่ไหนแค่นั้นเลยนะครับโอเคไปครับ ว่าไงเพื่อน โอ้ใจเย็นๆเพื่อน reload ก่อน reload วันหนึ่งอะทุกคน ผมรอได้ไม่รีบ ขอโทษเพื่อน กลับก่อนได้ไหมกลับก่อนได้ไหม reload ผมบอกเลยประมาณ8วันทุกคน มาผมนอนเลย กระสุนหมด <laughs> คือผมควรเปลี่ยนเป็น reload กระสุนไวดี แต่ว่าอันนี้น้อยลงผมว่าน่าจะดีกว่านะ ไม่ได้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  ขึ้นไปข้างบนครับขึ้นข้างบน ตามไปฮะตามไปฮะ reload 4 นัดก็พอมั้งพอแหละ reload ก่อนนะครับ บอกเลยว่า reload กัน8วันนะฮะเราไม่ซีเรียสครับเรา ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆโยน trophy ไปก่อน มายึดจุดครับ มาจุดก็ reload รอครับโอ้ยใครยิงมามีคนยิงมา สวยอยู่เพื่อน ตายครับ มีเปล่า
Wasted.
ไปก่อนเพื่อนไปก่อนหนีไม่ทันรีบผมขอเปลี่ยนก่อนนะ เอานี้เป็น15พอนะครับโอเค15ก็ดีขึ้นไหมหรือจริงไม่มีก็ได้12นัดมันก็เยอะแล้วนะจริงแต่แค่แบบอยากมี ว่าไงเพื่อน
Trophy system defeated.
reload ไวขึ้นไหมฮะไวขึ้นหน่อยนึงครับทุกคนโอเค โอ้ยเพื่อนใจเย็น ว่าไงเพื่อนโอเค reload กด3ครับ โอ้โหบอกเลยว่า reload อย่างไวไวขึ้นประมาณ 5% โอเค สวยอยู่เพื่อน รู้จะยังไงแล้วเนี่ย กระสุนหมด <laughs> ดังนั้นเราควรเปลี่ยนครับเราเอาแค่นี่พอผมมา reload ไม่ทันใจเลยครับใส่อะไรดีอะ ใส่ muzzle ไปแล้วกันนะ ทิ้งไฟโคเลซี่ไปโอเคใส่แล้วครับเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วลูกซอง ศูนย์เยอะจริงแต่ reload ช้าก็ไม่ไหวครับ reload ก่อน นี่แน่ <laughs> ว่าไงเพื่อนเพลินๆเลยดิ
Semtex grenade.
reload รอครับ ระหว่างรอศัตรูครับ reload ครับ ได้อยู่นะเพื่อน เล็งรอครับ เล็งรอครับ ว่าไงเพื่อนเปลี่ยนปืนไหม โอเคมา <laughs> ว่าไงพี่ว่าไงพี่น้องสุดยอดยิงเพลินเกินห้ามใจ แม้ว่า reload ช้าไปหน่อยแต่ก็โอเคครับยิงได้อยู่ว่าไงครับ ว่าไงครับโอ้ย reload ก่อน นอนรอได้ไหมแบบนอนรอเลยแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย เราไปเอา C นะทุกคน ว่าไงพี่น้องได้8ครับโอเคอยู่ <laughs> เฮ้ยใครยึดอ่ะ พอปืนนี้ยิงไปแล้วทุกคนขอโทษ <laughs> อ๋อกำลังจะโยนเรียกแกดเจ็ตไม่เป็นไร
Drop.
มาไปเลยเพื่อน
Semtex Prime.
Reload reload โอ้ยมีกระสุนแล้วเพื่อน เอ้ยไงได้อยู่นัดเดียวก็ยิงได้ครับ นี่คือ reload มาขึ้นแล้วใช่ไหมทุกคน ซ้ายมีครับผม
It's not one yet. Keep it tight.
ผมเรียกของก่อนแล้วกัน โอเค ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ จะยิงตัวหนึ่งโดยตัวหนึ่ง ย้ายฝั่งเกิดหรือยังยังนะ ของ drop ลงมา อู้เป็น ไม่ดีเลยนะครับ เอาไปเลย2ลูก half time ครับทุกคน สลับฝั่งครับ ลุยกันต่อครับผม โอเคผมเอานี่ก่อนเลยฮะ
Taking Alpha.
โอเค นี่คือ reload ไวขึ้นแล้วนะ ฮึบ โอเค
Alpha lockdown.
ปาโหลดไปก่อนฮะ
Enemy spy plane inbound.
โอ้ my god ว่าไงพี่น้อง ลูกซองเหมือนกันครับ เพราะแบบนี้น่าเป็นแบบที่คนปั๊มลูกซองกันพอสมควรครับเพราะว่ามัน มันค่อนข้างแคบนะด่านนี้ ไปเลยเพื่อนๆกดค้างไปโดนไม่รู้กดไปก่อน บ้าเอ้ยเจอต่อหน้าต่อตา reload พอดี ไปได้อยู่นะครับ โอ้ my god ได้อยู่ผม reload แล้วกัน
Took Bravo.
คือถ้าไม่ได้เข้าใกล้นี่ก็ไม่มีประโยชน์ครับลูกซองผมบอกเลย โอ้ยเพื่อน
Hostile RCXD in your AO. Taking Bravo.
ไปครับทุกคนเราต้องเข้าจุดให้ได้ครับมาไปก่อน ว่าไงครับ ได้อยู่ reload ก่อนฮะ ได้3ตัวอยู่ โดนอะไรเนี่ยระเบิดรถระเบิดบ้าเอ้ย ความเบิดครับ ตายครับเพื่อน
Enemy spy plane inbound.
โดนระเบิดครับโอเค ครับเรียกเฮลิคอปเตอร์แล้วฮะเรียกเฮลิคอปเตอร์ครับผม ว่าไงครับผมมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ผมมองไม่เห็นแล้วครับผมมองไม่เห็นแล้วครับ ไปครับลุยกันต่อฮะ เฮลิคอปเตอร์มาแล้วหรือยัง นี่โดนอยู่ครับโดนอยู่โอ๊ยโดนแฟดอีกแล้ว โอเค reload ครับเอาเพื่อนเราเองสูงเกือบยิงแล้วเกือบยิงแล้ว ปล่อยครับปล่อย โดนแฟดเยอะมากผมโดนแฟดเยอะมากผมไม่รู้มองไม่เห็นใครแล้ว มี perk แบบใส่ชึบชึบชึบไหม กระสุนหมด <laughs> สมมติทีบอกเลยว่าเหนื่อยครับฮอผมยังยิงอยู่นะฮอผมยังยิงไม่มีใครยิงฮอผมครับผมสบายใจครับผม บุ้มไปดิโอ้โหไม่เอาไม่ตายด้วยเหรอบ้าเลย
Losing Bravo.
ไม่ให้บอกเพื่อนเบาวงเบาเวอร์ของผม ไม่โดนระเบิดไปดิเพื่อน เอาไปแล้วเรายังกันได้อยู่นะตอนนี้ เอา กำลังบอกว่าเรายังกันได้อยู่ ที่มาจากไหนเนี่ยฮอหมดแล้วปะฮอหมดแล้ว ฮอหมดครับทุกคนว่าหมดครับทุกคน อย่าเพื่อนอย่า
Incoming.
อ้าวลืมเปลี่ยนปืน โยนระเบิด เย้ยเพื่อน โอเค โอ้โหถ้าจะยิงขนาดนี้ตายก็ได้ครับจริง
Napalm strike inbound.
โอ้ my god ว่าไงพี่น้องโอ้โห มันนั่งรอกันเต็มเลย มันไม่ยึดจุดด้วยนะครับสงสัยยอมแล้วมั้งผมว่าโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
Semtex grenade.
เอาไปครับทุกคนโดนระเบิดไปอ่ะ โดนระเบิดตายอ่ะเรียกว่าลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปไม่รอดครับ โอ้ my god โอ้ยแฟดโอ้โหโดนแฟดโอ้ยิงฟรียิงฟรีตลอดแต่มันไม่มายึดด้วยทุกคนนะ เฮ้ย ฝั่งนู้นเขา ยอมแพ้แล้วใช่ไหม ตายครับ
Enemy field mine destroyed.
ไปมาเอาเบียร์ทุกคน
Enemy trophy system removed.
ว่าไงครับพี่น้องโอ้โดนแฟด โดนแฟดบ่อยๆช่วง
Hostile spy plane established overhead.
นี้ ไม่ได้ใส่การแฟดมาด้วยฮะ
Enemy has B.
Arming Semtex.
ตายอยู่อะ ตายอยู่อะเพื่อน
Taking B.
ไปเลยเพื่อน โอ้ my god reload ก่อนฮะ มองไม่เห็นอีกแล้วมองไม่เห็นอีกแล้ว มันแฟดแบบอย่างรัว เอาไป เอาไป สวัสดีครับผม นอนก่อนครับ reload ครับ โอเค ผมจะเอาให้ได้
Bravo locked down.
ได้แล้วผมได้แล้ว
Losing Bravo.
ได้อยู่เพื่อน defense ครับ defense ไป defense ไปเพื่อน defense ไปเลย ขวามีขวามีขวามา ขวามีขวามาขวามีขวามาผมเห็นอยู่ ของ drop มาเป็นอะไรครับเดี๋ยวบอกนะว่า
That's a kill.
drop ติดอ๋อเป็น spy plane ครับ โอเคสแกน ครับ
Authorizing spy plane launch.
โอเค trophy ฮะโยนไปเลยฮะมันมีระเบิดมาแน่นอนเชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม
Any mission, anytime, any place.
สวยครับ very good ครับทุกคน
That's it? That's all they have?
แต่ว่าจะฆ่าไม่เยอะแต่ก็ ไม่ได้ best play แต่เราก็ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็เล่นยากนิดนึงนะลูกซองนะครับโอเคเราไปลุยต่ออีกด่านเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่เสียเวลาครับทุกคน let's go มาครับผมมาลุยกันต่อฮะมากับลูกซองของเรา
Hard point.
ไปครับ โอ้ my god hard point ฮะมา
Seize the objectives.
ต้องเล่นโหมดประมาณนี้นะครับจะเล่นลูกซองเนี่ยถ้าเล่นพวกแบบโหมด
Hard point identified.
team death kill confirm อะไรนี่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งฮะ
Hostiles have captured the hard point.
สำหรับผมนะเท่าที่ ผมลองเล่นมา
Hard point locked down.
Contesting hardpoint. We're in the lead.
Reload reload รออยู่เพื่อนนะครับไม่รีบไม่ร้อนนะฮะเราเล่น hardpoint นะครับเราต้องอยู่ในจุดนะฮะ
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
ตายครับ คือ <laughs> reload จนได้อัน ใหม่ครับทุกคน
Hardpoint locked down.
อย่ามาข้างหลังก็พอ reload เรื่อยๆครับทุกคนเย้ย โอ้โห พี่จะเล่น M79 ขนาดนี้นะครับแม่ เอาไปแล้วครับนี่ไงล่ะโอ๊ยข้างหลัง เอา อ๋อ นึกว่าคิวได้ฮะโอเคเล่นเป็น point ตรงนี้นะครับเพราะนี้ก็โอเคอยู่นะกันได้อยู่ ไปเลยเพื่อนเอาไป2ลูกมันต้องตายแหละไม่ตายด้วยโอ้โหสุดยอดจริง
Hardpoint located. Hostiles have captured the hardpoint.
<laughs> เปิดไปเลยเพื่อน2ลูกไปเลยเอาตายแล้วครับโอเค
Hardpoint is secure.
สวยเพื่อน มา ฝั่งเนี้ยได้อยู่ โยนการระเบิดก่อนฮะ ไม่โผล่ครับผมจะไม่โผล่ครับเพราะผมโผล่มาผมตายแน่ครับ เพราะว่าผมเล่นลูกซองนะครับระยะ ไกลนี่คือบอกเลยว่าโอ้เพื่อนตายไปแล้วไม่มีประโยชน์นะ มันมาแล้วทุกคน มาเปล่าผมรออยู่ ผมไม่รีบครับ ตราบใดที่เขาไม่เข้ามาผมก็ไม่รีบครับ ไม่รีบด้วย reload นี่ reload รอด้วยอะไรมาดิ เดิโอ้เพื่อนใจเย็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 น ตราบใดที่เขาไม่เข้ามานะฮะ <laughs> มันก็โดนยิงตรงนี้ไงล่ะ เปลี่ยน point ครับทุกคน ไม่อะไรเกรงยิงด้วยเดี๋ยวเพื่อนนะเดี๋ยว
Hardpoint identified.
เดี๋ยว ตีหน้าเลยมา
Hardpoint is secure.
โอเค ฮิวก่อนโอเคปล่อยลงไปข้างล่างครับปล่อยลงไปข้างล่าง โอ้เพียบเลยตรงข้างบนตรงนู้นตรงนู้นฐานมัน เย้ยระเบิดอยู่ไหนวะข้างบนฮะโอเค ยึด point ก่อนครับ มาเลยเพื่อนเก่งจริงก็วิ่งมา โดน stun ได้ไม่กลัวครับเพราะเรามีลูกซองฮะ stun ก็ stun นี่ครับ โอเคเลยเพื่อน สวยอยู่ ออมหลังมาเหรอโอ้ไกลอยู่นะ โอ้โหยิงไม่ได้ฮะระยะนี้ไกลมาก
Hardpoint lost.
โอเคครับกดเย้ยเพื่อนขอโทษใจเย็นๆนะจ๊ะ เราเปลี่ยนเอา point ต่อไปเลยดีกว่าฮะ ผมว่ารอเลยดีกว่า นี่แน่บังอาจวางไว้เหรอเพื่อน
Hardpoint located.
ผมรอเลยครับ
Hardpoint is secure.
ผมรอเลยครับ โอ้โหรอไม่ไหวฮะอย่างนี้เอาได้ด้วยครับเอาดิ แลกไงเขาเรียกว่าแลกผมแลก
Hardpoint contested.
มันปาไฟมาเหรอ ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ผม reload ได้อยู่ผม reload ได้อยู่ โอเค โอเค ได้อยู่
Point contested.
ผมอ้อมดีกว่าฮะ อ้อมดีกว่าครับ โอ้ไม่ตายด้วย เพื่อนสวย
Molotov site.
สวยเพื่อนกระสุนหมดแล้วเพื่อน ไม่เงี้ยล่ะ โยนนี่มาก่อน จัดการระเบิดมันเพื่อนจัดการระเบิดมันจัดการระเบิดมัน
Hardpoint located.
รอได้ผมรอได้นะครับผมรอได้
Hardpoint locked down.
ผมรอไม่ได้แล้วนะกระสุนไม่มี ครับเดินรอฮะเดินรอนะครับ <laughs> เป็นปืนที่ใช้เวลา reload โคตรนานนะผมบอกเลย
We're ahead.
เปลี่ยน point แล้วเพื่อน
Maintain current posture.
<laughs> กำลังจะกระสุนเลยนะครับ อยู่ข้างบนแน่ๆเลย ว่าไงครับพี่น้อง กระสุนมาพอดีเลย
Hostile spy plane established overhead.
ผมเข้าฝั่งนู้นดีกว่าฮะฝั่งนี้น่าจะเข้ายากครับ จะเก็บปืนเลย
Hardpoint is secure.
เปลี่ยนฝั่งแล้วครับเปลี่ยนฝั่งแล้วเปลี่ยน point แล้วนะครับ
Hardpoint identified.
มีคนรีบด้วยเหรอ
Hostiles have the hardpoint.
รีบแบบ เพื่อน
Hardpoint locked down.
reload ก่อน ข้างบนนะครับโอ้ฝั่งนู้นเต็มแล้วครับ อ้อมดีกว่าฮะโยนกันระเบิดก่อนกันศัตรูก่อน
Hardpoint lost.
ลงมาว่าเพื่อน อยู่นี่เพื่อน
Destroyed your trophy system.
มีตัวอยู่ใน point อ่ะ ตายครับเราค่อยต่อครับทุกคน
Care package available for tasking.
ลูกซองแบบต่อครับ กระสุนหมดบ้าเลย ของ drop ออกมาเป็นปืน ตั้งป้อมอีสปอร์ต แหมไม่ได้ใช้ละ
Hardpoint located. Hostiles have the hardpoint.
ความเบิดครับ
Hostile RCXD in your AO.
อะ
Hardpoint is secure.
เอา ได้เฉย ศัตรู เราจะจุดข้างบนครับทุกคน มีอีกไหมมีอีกแหละนะครับ reload
Molotov.
มีศัตรูด้วยนะครับ โอ้เพื่อนของคุณครับ ไปผม reload อยู่ฮะ reload รอครับชิวๆไม่รีบไม่ร้อนนะ
Enemy spy plane inbound.
มันมาจากฝั่งนู้นด้วยนะ ผมอ้อมเลยแล้วกันครับ ผมเปลี่ยนเป็นกระสุนแบบเป็นแม็กใหญ่แล้วนะผมว่าต้องใช้แม็กใหญ่จริงๆแหละ
Contesting hardpoint.
Sentry turret ready to deploy.
Hardpoint located.
เปลี่ยน point ครับ hard point ต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นแบบลูกซองแล้วด่านนี้ค่อนข้างใหญ่กว่านะ
Hostiles have the hardpoint.
Oh my god
Down.
โอเคครับไปลุยต่อ วาง turret ไว้ครับ
Hardpoint lost.
ตายครับ
Hardpoint locked down.
สวยครับ
Enemy sniper shooting.
โอเคเลยเพื่อน เย้ยว่าไงครับ
Enemy spy plane inbound.
ไปไหน
Hardpoint lost.
ข้างบนแน่เชื่อผม
Hardpoint contested.
ไปไหนแล้ววะ อัพห้องนู้นก็มีเหรอ
Gas mine eliminated.
เปลี่ยน point แล้วนะจ๊ะ ว่าไงเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เพื่อนทักที
Hardpoint identified.
ไปไหนแล้วห้องนี้อ้าวโหยืน เนียน เนียนกริปเนียนกริปนะจ๊ะ
Hostiles have captured the hardpoint.
เออไปดิเพื่อนไม่มีอะไรโยนกระสุนโยนระเบิดโยนทุก
Hardpoint is secure.
อย่าง
Hostile counter spy plane established above.
โอเคกดอันนี้ ไว้แล้วข้างหลังมาใช่ไหมน่ะ โอ้ใครยิงอะไรมา อ๋อมันโดนปวดครับโดนปวดโดนปวด
Enemy napalm
ชนะแล้วทุกคนสวยครับ
incoming.
very good เนี่ยเราเน้นชนะครับทุกคน <laughs> โอ้ ช็อตนี้เลยเหรอยิงนะผมก็นึกว่าเอากระบอกเมื่อกี้ยิงตาย เออผมเองเลยล่ะโอ้โหกดค้าง โหยิงชิว ชิวจัด very good ครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกระบอกนี้ครับ Street Sweeper นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เล่นสนุกดีนะครับแม้ว่ามันอาจจะ ไม่รู้สิผมว่ามันก็รัวมัน reload ช้าครับคือใช้ยังไงมันต้องยอมรับการ reload เลยครับเพราะมันช้ามากไม่ว่าคุณจะใส่ magazine หรือไม่ใส่นะครับยังไงมันก็ reload ช้านะครับก็เป็นกระบอกที่สนุกดีนะครับแม้ว่าจะ reload ช้าไปหน่อยแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้gongzaผมไว้เจอกันใหม่ครับผมปืนต่อไปเป็นปืนอะไรน่าจะเป็นกระบอกนี่แหละนะครับ LC10 สวัสดีครับบ๊ายบาย